ดวงชะตารายวัน วันที่ 1 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัว และเป็นดาวแห่งความอดทน ภาระ และความมุ่งมั่น วันนี้จึงเป็นวันที่ต้องใช้ความพยายามอย่างสูง เพื่อก้าวข้ามอุปสรรคที่เข้ามา แม้จะมีความเหน็ดเหนื่อย แต่หากมีความจริงจังและอดทน ก็จะสามารถสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ การงาน ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทาย และความเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน อาจมีปัญหาจากเพื่อนร่วมงานที่ชอบเกี่ยงงาน หรือความรับผิดชอบที่มากขึ้นกว่าเดิม การทำงานด้วยความรอบคอบ และระมัดระวังจะช่วยป้องกันความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ และการใช้ความสามารถเฉพาะตัว จะช่วยให้งานสำเร็จได้ตามเป้าหมาย การเงิน รายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง จากความพยายามในการทำงานหนัก แต่มีรายจ่ายที่ต้องระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆ ควรวางแผนการเงินอย่างรัดกุม และหลีกเลี่ยงการลงทุนที่เสี่ยง ความรักสำหรับคนโสดอาจยังไม่พบคนที่ถูกใจ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมา และเรียนรู้จากประสบการณ์ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจต้องมีการปรับตัวเข้าหากันมากขึ้น เพื่อป้องกันความขัดแย้งที่เกิดจากความไม่เข้าใจ สุขภาพ ระวังอาการเจ็บป่วยที่เกิดจากการทำงานหนัก หรือพักผ่อนไม่เพียงพอ ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ และไม่ควรปล่อยให้ความเครียดสะสมเป็นเวลานาน อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคหลักคือความเหน็ดเหนื่อยและความรู้สึกท้อแท้ ที่อาจเกิดขึ้นจากการทำงานที่หนักหน่วง และความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น การรับมือกับปัญหาที่เข้ามาอย่างฉับพลัน จะทำได้ยากหากไม่มีการเตรียมพร้อม สิ่งที่ควรทำ ควรใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นในการฝ่าฟันอุปสรรค การจัดลำดับความสำคัญของงาน และขอความช่วยเหลือจากผู้มีประสบการณ์ จะช่วยให้งานสำเร็จได้ง่ายขึ้น สิ่งที่ไม่ควรทำ ไม่ควรปล่อยให้ความเหน็ดเหนื่อย หรือความรู้สึกท้อแท้เข้ามาบั่นทอนจิตใจ และไม่ควรเก็บปัญหาไว้เพียงลำพัง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ใช้ความอดทนและมุ่งมั่น ที่เป็นคุณสมบัติเด่นในการฝ่าฟันอุปสรรค การจัดลำดับความสำคัญของงาน และขอความช่วยเหลือจากผู้ที่มีประสบการณ์ จะช่วยให้งานสำเร็จลุล่วงได้เร็วขึ้น ควรหาเวลาทำบุญลงศพเพื่อเสริมดวง และสร้างความสบายใจ